ขอโทษแล้วคาใจหรือเปล่า
สาวบางโพไม่ไหว
คนนี้ครับ
ผิดสถานการณ์ครับ get ไหมครับ
get เสียใครไว้ที่ตึงๆอ่ะจักเร็ว
20 บูก็ได้ปะ
เฮ้ย
เป็นเรื่องพี่เฉิน
ผมก็เลยกด ผมก็ขอโทษหน้างานเขาไปแล้ว ขอโทษไปแล้วไงตอนที่ชูบะ แล้ว พอจบใช่ไหมพี่เขาก็ขับ ออกไป ขับออกไปแล้วก็บอกว่าขอโทษที่อะไรไม่มีสักคำผมไปกระดาษกลางผมก็บอกว่าผมขอโทษไปแล้ว
โอ้อันนี้เกินช่างเพื่อนเทเล่า
คนไหนครับ
มึงมายังเนี่ยเมิร์ฟ
เพื่อนผมคนไหนครับ ไม่ก็ ผมไม่ได้ครับผมเป็นคนด่าผมด่าเพื่อนผมก็เพื่อนผม
เฮียก๊อตมากี่คนครับเฮียก๊อตนี่มากี่คน
พอพี่ก็บอกว่าพี่เป็นเรื่องในวอพี่พูดในวอผมก็เลยด่ามัน มั่ว ผมผิดไหม ใช่
ไม่แต่เพื่อนเองคือแบบคำพูดมันแบบ เสียงไม่ถูกเว้ย คือน้ำเสียงของเองอะ
ผมไปจกปูนหน่อย
แบบให้เหมือนว่าหาเรื่องอะ
ได้
ไม่ได้มีอะไรแต่น้ำเสียงมันใช้ผิดอะ
ไม่เอาผู้หญิงลงรถคืออะไรพี่
พี่พาไปพี่เดี๋ยวพี่ส่งแฟนพี่ฟาร์มก่อน
อยู่หรือ
ถึงแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหน
เนี่ย ไม่เธอต้องฟาร์มไม่ได้
ไหนมึงอยู่ไหน
คือเองไปคุยแบบทำคุยยังไงอะคุยว่าไง
ผมก็พี่ผมก็
ไหนเองลองใช้น้ำเสียงเองคุยดิ
พี่เป พี่เป็นคนบอกให้เขาเรียก
อะไรนะ
พี่เป ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินแล้ว
ผมถามว่าไอ้ตรงนั้นน่ะคือน้องผมขอโทษไปแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงหาย
ได้ยินมาได้ยินมา
ได้ยินพี่กดเอ็นค้างดิ
ฟังผมนะได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
ผมถามว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ ที่มีเรื่องกันคือ ฝั่งน้องผมมันทำผิดจริงแล้วน้องผมขอโทษไปแล้วแล้วเขามาพูดอย่างเงี้ยผมเลยถามว่า อันนี้ ขอโทษแล้วคาใจหรือเปล่า
พี่เกตฟังด้วยนะพี่เกตฟังด้วยนะ
อะไรแล้วผมบอกว่าคาใจ
ฟังด้วยนะพี่
ครับ
ใจผมก็จะได้ขอโทษอีกทีผมไม่ได้ว่าอะไรครับผมไม่ได้ติดอะไร จะมาเคลียร์ให้แบบรู้เรื่องว่าน้องขอโทษไปแล้ว
ไม่ติดจริงป่ะถ้าไม่ติดแล้วเองจะเดินมาถามทำไมอ่ะ
ก็กลัวเขาแบบไม่พอใจครับ
ก็คือก่อนที่เขาขับผ่านผมอะครับเขา ไม่รู้ว่าเขาพูดในวอลหรือเขาพูดในไหน เขาก็บอกว่าขอโทษที่อะไรไม่มีสักคำอ่ะ
ถ้าสมมติว่าเองขอโทษแล้วมันจะใช้คำพูดนี้ออกมาไหมอ่ะก็คือเองไม่ขอโทษไงเองปรับ whisper เปล่า
ผมไม่ได้ปรับผมไม่ได้ปรับ whisper นะผมปรับ shouting นะ
ไม่ก็คนมันไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ถ้าได้ยินพี่ก็ไม่พูดอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไอ้หน้างาน
มันชื่ออะไรวะ
เหมือนคุยกับพี่เทมอยู่ป่ะตอนนั้น
ก็เขาถามว่า
บอกว่า
อุ้มทำไมมันอุ้มได้หรอคุยกันแล้วผมก็บอกโทษครับ
ไม่คุณ
มันชื่อพีอะไรอะพีอีป่ะ
ล้อหลอก
เอาจริงนะแต่คุณอุ้มสองรอบเลยนะ
ไม่คือคุณคุยกับพี่ผมอยู่ใช่ไหมแล้วคุณก็บอกว่า ผมไม่ได้คุยกับคุณผมคุยกับเพื่อนผมเนี่ยคุณพูดประมาณนั้น
ไม่แต่
กวนตีนอ่ะถูกต้องปะล่ะ
คืออุ้มสองรอบเลยนะเอาจริงอ่ะแล้วคืออุ้มไปแบบเอาไปวางไกลด้วยนะ
บางบอลต่อยแบดด้วยเนี่ย
คือมันเสีย timing อะไรหลายอย่างเลยนะ
ไอเรื่องอุ้มอ่ะไม่เป็นไรอันนั้นมันผิดคือมันไม่มีปัญหาแล้ว แต่หลังจากนั้นอ่ะคือเรายังแบบใช้คำพูดที่กวนประสาทอยู่ แล้วก็ใช้คำพูดแบบไม่ได้กลัวหรือไม่อะไรอ่ะ คืออัน
แล้วก็
นี้คือ
ตอนพี่ผมพูดอะครับพี่ผมพูดบอ
อันนี้คือจะปั่นประสาทเหรอหรือว่าไงครับ
ไม่ได้ปั่นประสาทครับแต่พี่ผมพูดในวอลเขาก็ถามว่าใครครับ ผมก็บอกว่าผมขอโทษ ตอนนั้นอ่ะ แล้วเพื่อนของพี่ครับที่หัวน้ำตาลคนนั้นอ่ะเขาบอกเพื่อนคุณไงพี่ผมก็เลยพูดออกมาว่า ผมคุยกับเพื่อนผมครับ แต่พี่ผมมาพูดในวอลพี่ผมเลยสื่อไปแบบนั้นครับ
อะไรคือ
คน
ผมคืออะไรคือว่ากูงงพูดในวอลคืออะไรนะ
สาวบางโพไม่ไหว
คนนี้ครับเขาพูดในวอลตอนที่คุณถามว่าอุ้มไม่ได้หรอใครตอนที่ไม่ใช่ตอนที่คุณถามว่า
ไม่เห็นว่ากดวอลนะ
ก็คือเอาง่ายๆนะคือคุณคุยกับพวกผมอยู่แล้วสักพักอ่ะคุณก็บอกว่า ผมไม่ได้คุยกับคุณผมคุยกับเพื่อนผมเงี้ยมันเหมือนแบบกวนตีนอ่ะเอาง่าย
ฟิกเดือดไปฟิกเดือดไป
แล้วตอนที่เดินมาหาฟิกอะฟิกว่าไงบ้างมันบอกว่าไงเขาบอกว่าไงบ้าง
ก็คือแบบเขาเดินมาแล้วก็พูดแบบอะไรแบบก็คือที่พี่เทมพูดอะก็คือพูดแบบว่าเออแบบขอโทษที่อะไรที่อะไรแบบนั้นแล้วผมก็ไอ้วอหาคนในแก๊ง
ก็ตอนพี่เขาออกไปพี่เขาพูดออกมาเนี่ยว่าขอโทษที่อะไรไม่มีสักคำ
เอาก็คือเขาไม่ได้ยินนะเปล่าก็คือเขาไม่ได้ยินอ่ะเขาจะไหมถ้าเขาได้ยินก็คือแบบมันจบไปแล้วเข้าใจปะ
ไม่คือที่พี่เกต
ไม่รู้ไม่รู้เข้าใจผิดกันครับก็เลยให้น้องมาขอโทษ
อะไรนะกูอะไรนะ
อ๋อให้มาขอโทษอีกทีแต่ตอนที่คำตอนที่มาขอโทษเมื่อกี้นะก็ยังมากวนตีนอยู่อย่างนี้เขาเรียกมาขอโทษเหรอหรือไง
ผมมันกวนยังไงครับพี่
เขาคุยอยู่แล้วเหมือนล้อหลอกไม่ได้คุยด้วยคุยกับคนนี้อะไร
อันนั้นมันตอนธนาคารนะอันนั้นมันตอนธนาคาร
อันนี้มันตอนธนาคารแต่
แล้วตอนที่มาหาไอ้ฟิกตรงแลนด์อ่ะถูกต้องป่ะ
ตรงกาลาดอ่ะตอนนี้คือคุยเรื่องกาลาดอ่ะ
ใช่
กาลาดผมไม่รู้ครับเพราะว่าผมไม่ได้
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ผมไม่ได้เป็นคนด่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าไปด่าอะไรกัน
ก็คือน้องเองด่า
สาวบางโพ
ด่าว่าอะไรครับ
ผมด่าพี่ผมแบบก็พี่ผมเขาเรียกมาแบบเหมือนมั่วทรง
เองด่าใครเองด่าใคร
ไม่พี่เกตเอาง่ายๆนะคือผมพูดจบอะแล้วเขาด่าพี่เขาเลยอะแบบมึงเอ๋ออะไรเนี่ยฮะพี่เฟย์
ใช่
คือมันไม่ควรจะพูดตรงนั้นนะถูกป่ะล่ะถ้าจะด่า
มันจบอะพี่ก็เรื่องมันจบผมก็
มันยังไม่มันจะจบ
ปุ๊บแล้วพูดเลยเหรอพูดแล้วแบบ
มันควรไป
อะไรอ่ะมันไม่ควรเว้ย
พี่เกตครับพี่อันนี้จุดประสงค์คืออยากตีหรืออยากได้ของพูดตรงๆเลยครับพี่มันเถียง
เฮ้ยหลุยเบาหลุยเบาก่อน
พี่มีนะครับ
ไอ้หลุยอยู่สาวบางโพเหรอ
อ๋อผมประชาชนตัวน้อยๆครับพี่
มีอะไรครับมีอะไร
ต้องถามว่าพวกเราอ่ะมีอะไรกับพวกพี่เปล่า
ผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ไม่มีแล้วแล้วจะใช้คำพูดแบบด่าออกมาให้แบบได้ยินตอนที่ยังพูดไม่จบทำไมอ่ะ
มันแต่ตอนผมพูดมันจบไปแล้วนะครับพี่ผมก็เลยด่า
จบยังไงอ่ะ
จบว่าไงครับ
จบมันจบยังไงเหรอ มันพูดไม่แบบยังพูดไม่เคลียร์เลยนะเองไม่ถามเองไม่ถามก่อนเหรอว่าแบบอันนี้มีอะไรไหมครับมีอะไรอีกไหมครับอย่างเงี้ยไม่ได้กดนะ ที่ด่า
พูดตรงนั้นเลยพี่พูดตรงนั้นเลย
ก็ตอนที่น้องผมอุ้มผมให้น้องมันขอโทษไปแล้ว
พี่เขาขอเบอร์
นี่พูดถึงเรื่องแลนด์ไม่ได้พูดถึงตรงงานธนาคาร
ก็
ขอกูว่า
ครับนับ
คุยแล้ว
คือถ้าแบบขอโทษแบบจบได้ดีคือมันไม่แบบนั้นหรอกจริงๆ
แต่กัปตันก็ขอโทษครับไปน้อง
แต่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่เน่งกับผมขอคุยกัน คือตอนอันนั้นนะพี่เฟย์อะตอนที่ไปคุยกระดาษอะพี่เฟย์อะเขา ลำผมในวอลครับ ผมก็เลย
กระดาษกลางไม่เห็นกดวอลเลยนะ
ก่อนหน้าที่จะมาถึงครับพี่ตอนขับกลับมาพี่
เมื่อกี้เองบอกว่าตรงกระดาษกลาง สรุปแล้วตอนนี้บอกว่าก่อนถึงกระดาษกลางคือยังไงสรุปยังไง
ตั้งแต่
ตอนที่ผมนั่งรถกับเขามาครับเขาลำผมในวอก็ถามว่าขอโทษหรือยัง แล้วเขาก็มากระดาษกลางอ่ะ ตอนมากระดาษกลางก็
เสียเหลี่ยมแล้ว
คุยที่ตามเนื้อเรื่อง
เสียเหลี่ยมพี่เกตแล้ว
พอคุยจบผมก็ด่ามันเพราะว่ามันไม่รู้เรื่องครับตอนแรกในวอลก็บอกไปแล้วว่ามีคนผมขอโทษไปแล้วในวอลพี่ผมก็บอกไปแล้วแต่มันไม่รู้เรื่องจริงๆครับคนน่ะ
ตีกันเลยจบไปเลยตีกันเลย
พี่น้องด่ากันนะครับ
สาวบางโพแบบ
แต่มั่นใจว่าเองไม่ได้
กับยูซี่อ่ะ
มั่นใจผมมั่นใจ
ไม่ได้ล้อหรอก
เพราะว่าผมรู้จุดของแก๊งผมเดียว
เฮ้ยมันเคยตีกับไดมอนด์เฮดแล้วนี่หว่า
เพราะน้องที่มันเล่ามามันก็เหมือนทำนองที่เองมันล้อหลอกคำขอโทษอะแบบหน้าไหว้หลังหลอกอันนี้ออกปะ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ถ้าในเมื่อถ้าจะมาขอโทษจริงแล้วแบบจะมากวนประสาทแบบหน้าไหว้หลังหลอกเพื่ออะไร
ตรงนั้นผมว่าน้องมันน่าจะใช้อารมณ์ด้วยครับน้องผมที่เขาพูดออกมาตอนนั้นอะเพราะว่าแต่ว่า สถานการณ์
ก็ใช้อารมณ์สวนไปก็นั่นก็
ใช้อารมณ์กับผมแต่ว่าคือมันผิดสถานการณ์ครับ get ไหมครับ
get
นั่นก็ถูกต้องแล้วก็ไม่พอใจที่ว่าน้องพี่มันไป
ไม่ใช่คือผมจะเล่าให้ฟังครับ
มันใช้อารมณ์ใส่คนในแก๊ง
ใช่คือผมอ่ะบอกมันว่า
แต่ get คำเดียวนี่เป็นเรื่องนะ
ก็แบบ
ไม่คือใช้อารมณ์กับคนในแก๊งอะเข้าใจแต่แบบ แต่นี่มันมีคนอื่นอยู่ แล้วคนอื่นได้ยินอะคนอื่นจะคิดยังไงอะ
ก็นั่นแหละครับแต่ว่าเจตนาน้องผมก็บอกไปแล้วว่ามันเบี่ยงใส่คนในวอ
เจตนามันไม่มีใครรู้เท่าตัวเองหรอกแต่คนอื่นที่ฟังมันคนละแบบไง
ก็ใช่ครับ
กูอยากรู้ว่ามันจะโดนเรียกปะ
เนี่ยที่เราไปก็น้องผมมันเบี่ยงใส่วอ
หมดแล้วแก๊งกูมากันลืมเลย
ครับฝั่งผม
ตรงกระดาษกลางไม่เห็นกดวอสักทีเลยนะ
ก็ผมกดวอแล้วต่อยครับแล้วมันถ้าวอมันก็หายอ่ะ
ไหนวะกูไม่เห็นหายเลย
เออเป็นไงวะ
ให้ผมลองให้ผมทำให้ดูให้ผมทำให้ดูไหมครับ
โอ้โห
อ่ะมึงทำไงอ่ะมึงทำไงอ่ะอันเนี้ยอ่ะเนี่ยกูไม่เห็นหายเลยนะอ่ะ
ดูนะดู
เนี่ยเห็นไหมมันหายยังไงน่ะ
เนี่ยครับ
เอ็งต่อยกันตอนไหนวะ
ผมพูดในวอลอยู่
เฮ้ยเอ็งไปเรื่อยละน้องเอ็งต่อยกันตอนไหนเนี่ย
ก็ต่อยกันตอนผมด่าเอ๋อไงผมด่าพี่ผมเอ๋อผมก็ต่อยพี่ผมอ่ะผมก็พูดในวอล
เสียงใครไว้ที่ตึงๆอ่ะจักเร็วจักเสียงใครพี่อาร์ตพี่ก็จำใจความเอาเองพี่
ขอโทษแบบ
ใจเย็นนะพี่อาร์ตใจเย็น
แบบนี้อ่ะแต่ว่าแบบตอนจบก็แบบถ้าขอโทษดีๆ
แก๊งพี่จะโดนแล้วนะพี่อาร์ต
เอาจริงเลย
2-1ไปเลยฮิโรชิสาวบางโพ
ปากเองมันตั้งใจด่าอยู่แล้ว
ใช่
แต่การกระทำเองมัน
แต่ผมด่าพี่ผมด่าพี่ผมอะผมเจตนาผมคือด่าพี่ผมอะ
รุ่นใหญ่เลยดิ
แล้วตอนเองด่านั้นตอนที่คุยกันอยู่คุยไม่จบ
แต่ตอนมึงด่ามันยังไม่จบ
มันยังไม่จบแล้วเองต่อยใครตอนนั้นอ่ะเองต่อยด้วย
พี่ผมอะผมต่อยพี่ผมอะ
คือตอนด่านะ
แล้วต่อยตลอดเลยไหมครับแล้วกดวอลไปด้วยหรือว่าต่อยแค่ทีเดียว
ต่อยแค่ทีเดียวครับ
เอาทีเดียวมันจะ
ต่อยพี่ผมแค่ทีเดียว
ไอ้คำพูดตรงนั้นมันมีประชา
ทีเดียวมันขึ้นรูปวอลไม่ใช่เหรอถ้าต่อยทีเดียว
ผมว่ามันก็แล้วแต่ภาพนะพี่จริงๆอ่ะ
คือไม่เน็กคือเจตนามันตั้งใจด่าแล้วแต่ตอนที่มันพูดอยู่ตอนนี้
เอาจริงพี่
มันคือคำแก้ตัวแล้ว
พี่เกตนะคือมันด่าคนในวอลจริงพี่ผมบอกว่ามึงขอโทษเขายังมันก็พูดอยู่ว่าขอโทษไปแล้วผม
สมมติเนี่ยเน็กกำลังคุยกับพี่อยู่อ่ะเนี่ยเน็กพูดปุ๊บแล้วเน็กพูดออกมาว่าเฮียมึงเอ๋ออะไรเงี้ยแล้วเน็กคิดว่าเน็กกับพี่เน็กด่าพี่ไหมล่ะ
ไม่นะพี่ถ้ามันกดวอลผมก็ว่างอีกอย่างพี่แต่ว่าถ้ามันไม่กดวอลอีกอย่าง
ไม่ก็ถ้าผมพูดแบบกดวอลเงี้ยว่าแบบ
นี่คือคุยจบ
อย่างเงี้ย
คุยกำลังจบประโยคพอดีไงใช่ป่ะล่ะน้องมันคุยจบประโยคปุ๊บแล้วมันก็ด่าสวนขึ้นมาเลย ถามว่าตอนที่มึงด่ามึงต้องการอะไร
ตอนนี้เอาง่าย
ผมไม่ได้ต้องการแล้วผมด่าพี่ผมครับ
เอางี้พี่เกตคือเอาตรงๆเลยพี่
ต้องการอะไร
ผู้ผมอะด่าคนนี้มันด่าน้องมันด่าคนในมอแต่ว่าพวกพี่จะเอาไงก็ตามที่พวกพี่อยากได้เลยครับ
เห็นปะ เฮ้ยฟีก
กี่บูกี่บัว
บัตรฟรีใจเย็นครับ
ไม่แล้วมันไม่ได้พูดชื่อก่อนนั้นบอกว่าแล้วมึงเอ๋ยเหี้ยอะไรเนี่ยพี่อย่างเงี้ย
ว่ากูก็น้องมันด่าคนในวอจริงๆ
ไม่ถ้าไม่
แต่ว่านั่นแหละเราเล่าเหตุผลเราไปแล้วตรงนี้แค่นั้นเอง
ไม่ถ้าเอาตามฟังกูก็20 บูก็ได้ปะ
เฮ้ย
ได้มันก็ต้องถ้าคิดว่าเล่นกันสนุกมันก็เล่นเลยแค่นั้นเอง
เฮ้ย
สภาทางงานไปสภาเลย
ได้
เฮีย ยี่สิบป๊อปคอร์นมานั่งดูดีกว่า
ฟังไม่ทันเมื่อกี้เขาว่าอะไรวะ
วาวนะ
เขาเล่นกันกี่ใบอ่ะ
20 ใบเขาเล่น20 ใบ
ว่า
ไอ้ตันอยู่ไหนเนี่ย
เฉิน ว่าไงพี่เชฟว่าไง
ไปสภาไป
ได้ไหมอ่ะ
เขาทืบกันแล้วพี่
งานร้านพี่เชฟงานร้าน
ใช่เหรอ
เฮ้ยงานร้านเพื่อนงานร้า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 นร้านกลางร้านกลาง
พี่นุมีครีมไหม
กูมีสองเดี๋ยวกูงัดเองเดี๋ยวกูงัดเองกูมีสอง
มันต้องทำครีมก่อนมันจะไม่ถึงรูปนี่พี่นุมีครีมไหมพี่นุ
อีกประมาณ10 นาที
มือมีการพี่เมิร์ฟ
6 หรือ 5นี่แหละ
พี่นุทำครีมเพิ่ม
ไปสภาก่อนไปสภาก่อนไปสภาก่อน
ไปทำไม
ไอ้เหี้ย
ใครตีนะพี่โรเชตในประเทศใช่ปะ
เนี่ยพี่นุเข้ามาเนี่ยไปตามบอกพี่นุดิ
พี่นุทำครีมให้หน่อยได้ไหมครับพี่จากร้านกัน
ถามบางโพกินเต็มนะผมบอกก่อนสามบางโพกินเต็ม
อันนึงมันใช้
ทองเหล็กอ่ะ
ใช้ทอง20เหล็ก20เหล็ก10 copper 20แล้วก็เงิน 3,000 พี่
ทอง
ใช่ใช่
รับก่อนแป๊บนึง
ทองกับเหล็กได้ครับพี่ได้ครับพี่
พี่นุ
ไอ้เหี้ยที่ฝั่งเขายังฝั่งมาฟังของเราได้เลยทำไมเราไปฟังไม่ได้อะ
ครับเบิร์มครับครับ
ไอเวลา
เฮ้ยขอบคุณ5 บิตด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กู
ไปสภากูจะไปฟังกูจะไปเสือก
ร้านบนไม่ชัวร์นะร้านบนอ่ะ
ได้
ไอ้ไม่มึงเคลียร์ร้านอื่นก่อนดิ
มันจะปล่อยตัวแบบเด็กๆไว้อยู่นะเว้ย ยังขับวนอยู่แถวกลาดกลางอ่ะปอดอ่ะ
ผมไม่ได้ขับเบต้า
แต่เป็นเนี่ยอันนั้นแบบผมไปแล้วนึงพี่ขับไปสภาก่อน ไปดูร้านก่อน
กลุ่มใหญ่เขาน่าจะไปสภาถูกป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่ แค่สองคนเองฟอร์ดอ่ะ
พี่มันเยอะป่ะพี่เช่
ร้านไหนเช่ร้านไหนเช่ร้านไหน
ไอ้มันวนอยู่แถวกลาดกลางมันน่าจะรอเวลาอยู่ตอนนั้น
ใช่พี่เฉินร้านไหนร้านกลางใช่ไหม
ใช่ใช่ร้านกลางได้ร้านกลาง6 นาทีอีกประมาณ10 นาที
อะไรเนาะ
วันนี้ผมว่าจะไปตีบูอีกทีหนึ่งพี่ว่าไง
ต้องบอกเวลาได้แล้วพี่รู้มือ
ไอ้พวกร้านนี้พี่มาพี่รู้รูปเหรอหรือเดา
เออรู้กูกับพี่เฉินรู้
โอเค
มันเลยทำให้พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกเรายังมี SMD ยังมีเพื่อนเราทุกประสบการณ์รักและความไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตที่ไม่มีแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่